มีท่าทางด้วยครับเต้น
ไม่มีรางวัลนะครับ อ้าว
อ้า
อ้าวขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วอ้าว
ว อ่าส้มหล่นลูกเก๋ส้มหล่นนะส้มหล่น
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม Winai Suetrng ครับ
เกือบ
นะ
กำลังอยู่ที่
เกือบได้
เออ
เอาต่อเลยพี่ดู
ชมรม ชมรมสะพานบุญครับ
เอาเต้นเต้น
ชมรมสะพานบุญเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทุ่งทะเล จังหวัดกระบี่ครับ จัด
ลีลาด้วยลีลาด้วยครับ
จัดงานวันเด็ก งานวันเด็กแห่งชาติครับ
เอาเดินเลยครับเดินเลย
อ่า มาเลยขึ้นเวทีเลยครับขึ้นเวที
ครับสวัสดีครับผม Winai Suetrng ครับ
เอาออกท่าทางด้วยครับเดี๋ยวนะครับ
ที่เขต ห้ามล่าสัตว์ป่าทุ่งทะเลครับ
ถ้าใครไม่มีท่าทางเราไม่มีรางวัลให้นะครับเราต้องออกท่าทางด้วย
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทุ่งทะเลครับ
นะครับเอา
เอามาเลยครับ
มาเลยพี่น้อง ผ่านครับผ่าน
จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติครับ กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติครับ ชมรมสะพานบุญเขตห้ามล่าสัตว์ป่าครับ
อ้าวอ้าว ฮ่าฮ่า ของใครครับของเพนคนนี้ของใคร
ไม่รู้ของใครครับเด็กเอามาเลยครับ
อ่ะ เอา เดี๋ยวพี่เหนือเดี๋ยวครับเอาต่อเลยพี่เหนือเอาต่อเลย
เอามาเลยครับ
จิตอาสาเพื่อมวลชนอาสาไม่ใช่อาชีพครับ ชมรมสะพานบุญเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทุ่งทะเลจังหวัดกระบี่ครับ จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติครับ
อ่ะยังยังยังยกอังคารยัง
นั่งย่ำเลยเลย
อ่า
อ้า ว
อ๋อผู้ชายแพ้เลยครับ <laughs> ยังแต่ผู้หญิงครับไม่เป็นไรครับโชว์สเต็ปบนเวทีได้เลยครับ
เออได้
อ่ะต่อเลยครับ
ชมรมสะพานบุญเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทุ่งทะเลครับ จังหวัดกระบี่จิตอาสาเพื่อมวลชน
มีการเต้นด้วยครับตาเต้นตาเต้น
จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติครับ ครับขอขอบคุณและชมครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาเชียร์ได้เลยครับเชียร์ได้เลยครับเอาเอา อ่า เอาเลยครับ
มาเลยครับ
มาอีกครับมาอีกแล้ว
เออ
อ๋อยังอีกสามคนนะครับโชว์ลีลาเลยครับเอา เอวอยู่ไหนครับเอวเฮ้เฮ้ อ่า อ่า
อ่า
โอ้ครับยังสองคนนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะนะครับ
เอามาเลยครับ สองคน
อ่ะ
เดี๋ยวมาเกม
กับเก้าอี้ฮะ
มาเกมมาเกม
ฮะ
สองคนนี้ต้องมี
มีลีลา
มีลีลาด้วยนะ
อ่าถ้าว่าลีลาไม่ได้ครับเห็นครับ
อ่าไม่ได้เลยอ่าเอาเลย
อ่ะโดงเข้าด้วยโดงโดงโดงเฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้
ชมรมสะพานบุญเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทุ่งทะเลครับจิตอาสาเพื่อมวลชนครับจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติครับ
ผ่านครับผ่าน เฮ้เฮ้ เอาเอาของเพน อ่าให้สัมภาษณ์คนชนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ขึ้นกระบวนเลยขึ้นกระบวนเลยครับ
ขึ้นมาเลยครับขึ้นมาเลยลูกอ่า
เอาเลยครับ เอาให้บังเพนสัมภาษณ์ก็ได้เอา เอาสัมภาษณ์ดูว่าเป็นยังไงบ้างความรู้สึกนะครับความรู้สึกเป็นยังไง
นี่มึงพูดไม่ออก
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
เนี่ย
อ๋อเวียนหัวครับ แล้วเหนื่อยไหมครับ สนุกนะครับมาจากโรงเรียนอะไรครับ บ้านนาทุ่งกลางนะครับ อ๋อเดี๋ยวพี่ตุ้มรอมีของรางวัลให้ใช่ไหมครับพี่ตุ้มได้ทุกคนเนาะได้หมดนะครับวันนี้นะครับอ๋อให้อ่าบังอ่าพี่โด่งนะครับ คนชนะเลิศนะครับโอ้หลุดได้สามนะครับชนะเลิศนะครับขอเสียงตบมือหน่อยครับ
คนชนะเลยครับ เอาเดี๋ยวตะบนหน่อยครับ อ่า
นี่นะครับคือความกล้านะครับของเด็กนะครับบอกแล้ว เอาละครับคนที่สองครับคนที่สองได้อะไรครับพี่โด่ง อ๋อคนที่สองได้รถนะครับรถพร้อมกับที่ใส่เงินนะครับที่หยอดเงินหยอดเหรียญนะครับ
ได้เหมือนหมดเลยครับ อ่า ไปเลยครับ
อ่า
อ่าอ่า ไม่ต้องแย่งครับไม่ไม่ไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่งครับ
ไม่ต้องแย่งกันครับ เอาละครับได้ทุกคนเดี๋ยวได้อย่าลงกันเลยครับขึ้นมานี่ก่อนครับเดี๋ยวลงพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปร่วมกันนะครับ เอายืนเลยนะครับ บอกเลยว่าของรางวัลเยอะแยะครับผิน
ได้ได้ได้
นะครับ และต้องขอขอบคุณนะครับหลายหน่วยงานหลายองค์กรนะครับ
แจกให้หมดเลยมาเก็บวันนี้มาแจกให้หมดเลย
นะครับที่มอบให้นะครับนะครับห้างร้านต่างนะครับและก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับที่มอบของรางวัลให้กับเด็กในวันนี้ครับบางผิน
ครับครับ
นะครับ เราไม่เอ่ยนามแล้วก็ว่าใครบ้างเพราะเยอะแยะมากมายนะครับที่มอบให้ในวันเด็กแห่งนี้ครับ
อ๋อตอนนี้มาเกม
ครับผม
จับรางวัลอีกครับ
จับรางวัลนะครับให้พี่โดงนะครับผู้มอบให้ครับว่าใครจะได้
อ่าจับรางวัลอีกครับ อ่า
ลมหนาวนะครับจาก อ่า บังตะวันนะครับสจิตนะครับมอบผ้านวมนะครับใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ
อ่าบางตะวันตะวัน อ่า ครับบางตะวันสัจจิตเจ้าหน้าที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าทุ่งทะเลครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่าขอดนตรีหน่อยครับขอดนตรีซาวหน่อยครับ
ขอขอตรงนี้หน่อยครับ
ชมรมเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทุ่งทะเลครับ
ขอดนตรีซาว ว่าใครจะได้นะครับเอาแล้วครับ
อ่ะ
ชมชมรมสะพานบนเขต
เอาจับหรือยังครับ
ยัง
ห้ามล่าสัตว์ป่าทุ่งทะเลนะครับ
อ๋อ รีบหน่อยนะครับ
จับเลย
ให้ดูหมายเลขนะครับผ้านวมนะครับผ้าห่มอย่างดีนะครับรับลมหนาว
จัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาตินะครับ
ครับน้องเพน
อ่า
หมายเลขที่ออกนะครับผู้เป็นผู้โชคดีครับน้องนี่ใครครับน้องเพนครับหมายเลข
โอเคโอ้ หมายเลข
หมายเลข
ชมรมสะพานบนเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทุ่งทะเลจังหวัดกระบี่จัด
สอง
สอง
กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติครับ
สาม
สาม
สี่
สี่ครับให้เลยครับ
สองสามสี่
ครับสวัสดีครับ Winai Winai Suetrng
อยู่ไหนครับอยู่ไหนครับ
อยู่ที่
สอง
ชมรมสะพาน
สาม
ล่าสัตว์ป่า
สี่
สองสามสี่ครับ
สาขาที่
มีไหมครับชูมือเลยครับชูมืออ๋อมีครับมาเลยครับ
สองสามสี่มีไหมครับมีไหมครับ สองสามสี่ครับ
อ๋อพาลูกมาเลยครับพาลูกมาเลย
เฮ้ยมาเข็ม
ครับผม
คนมารับต้องมีลีลาด้วยนะ
มีนะครับท่าเดินมาด้วยนะครับท่าเดินครับมาประกอบเพลงเลยครับ
อ่ามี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  ประกอบ
อ่านวมอย่างดีนะครับจาก นายตะวันสกิจนะครับผู้มอบให้นะครับจากเจ้าหน้าที่เขตพระราชป่าทุ่งทะเลนะครับ
อ่าต้องมีท่าทางด้วย
มีครับต้องมีครับ
อ่า
อ่ะนี่นี่อ่ะนี่อ่ะมาเลยครับมาเลยครับ
ครับขณะนี้
เอามาเลยครับมาเลยครับไม่ต้องมี
อยู่ที่เขต
อ่
ก็ได้ครับไม่อายไม่ต้อง
ห้ามล่าสัตว์ป่าทุ่งทะเล
า
อาย
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ
นะครับ
อย่าร้องนะมาเขียนอย่าร้องนะ
ครับ
พบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ขึ้นมารับด้วยนะครับ ชื่ออะไรครับน้องอะไร